สวัสดีท่านผู้ชม มาแล้ว เด็ดสุดยอด อาจารย์ใหญ่เพิ่นถืกเลข 50 ล่างได้หลาย <laughs> เพิ่นเลี้ยงลาบงัว กินลาบงัวอิ่มมาแล้ว เลยอดบ่ได้ เลยเว้าสู่ฟัง ได้หลายครูบาเฒ่า บัดนี้เลี้ยงตานายเลย ถืกคัก งวดนี้ซื้อไว้อีกแล้ว เลขออกซื้อไปเลยพ่อใหญ่นี่บ่เกี่ยว เพราะเลขคำนวณของเองคำนวณแล้ว ถืกเลขก็ซื้อไว้พร้อม รับเงินปั๊บ ซื้อพร้อมปั๊บ <laughs> แน่นอนนักเลง เรื่องพ่อใหญ่นี่ซื้อหวยนี่บ่มีย้าน ไผสิเว้าบ่ตื่น ลูกเมียสิเว้าบ่ย้าน บ่ตื่นไผ เงินบ่มีเอาใบนาไปประกันกับเจ้าของมือของหวย เขาว่าเซ็นหลาย เขาบ่ให้เซ็น เอาใบนาถิ่มไปเลย เรื่องพ่อใหญ่อันนี้ คัน 200,000 300,000 นี่ถืก เขาไปล้านบ่ได้จักเทื่อ บ่ถืก บ่ได้เอาไปล้านบ่ได้ เอาเป็น 300,000 400,000 200,000 300,000 นี่ได้ ในโลกจงโลกฟ้าประเทศไทย ศูนย์รวมประเทศไทยนี่ บ่มีดอกผู้จะกล้าถือใบนาไปประกันเอาเลข นอกจากพ่อใหญ่อาจารย์เฒ่านี่ ไปซื้อหวยเอาใบนาประกันไปเลย บ่มีเงินเซ็นเขา บ่ถืกก็หาเงินไปเอาอีก เพิ่มไปอีก <laughs> จนได้ใบนาคืน เรื่องพ่อใหญ่นี่ แน่นอน งวดนี้ซื้อไว้แล้ว เลขออกซื้อปุ๊บ พอเลขคำนวณเอาเอง ตัวไหนแล้วพ่อใหญ่วะ ก็ 82 ซื้อแล้ว ตัวเดียวโคโลน 30,000 ซื้อไว้ ป๊าดโธ่ แม่น ลาวเป็นคนจั่งซั้น ฟังแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเอาใบนาไปประกันซื้อเนี่ย ถิ่มไว้ในเจ้าของมือเลขเอาเลย บางทีงวดนี้งวดหน้าเอาอีก เพิ่มไปเลย <laughs> ข้าจะมือว่าใจบ่กล้าเล่นกับพ่อใหญ่นี่ คนนี้ต่ำมาแล้ว <laughs> 300,000 50 ย่างไกลทาง บ่กินเหล้ากินเนื้อเหล้านี่ลาวด่าซ้ำ อย่ามาไกลทาง ไกลนายเฮียนลาว <laughs> ฮู้จักข่าว ได้ไปเอาของเพิ่นมาแล้ว คัก แน่นอน เด็ดยอด 82 ตัวเดียว ซื้อไว้แล้ว เอาบิลให้เบิ่งพร้อม <laughs> โอ้ เด็ด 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 ยอม ยอม ยอมรับ เอา พิจารณาเด้อ <laughs> เอา พิจารณา